โควิดวันนี้ ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด ราย หายป่วย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย และผู้ติดเชื้อในเรือนจำ ห้าร้อยหก ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม หนึ่งล้านสามแสนแปดพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย เสียชีวิตเพิ่ม สองร้อยยี่สิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ราย